สวัสดีครับ อาจารย์ศุภวัฒน์นะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงคอร์สอบรมที่จะจัดขึ้นโดยศูนย์หนังสือจุฬานะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับในหัวข้อเคล็ดลับการสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับในคอร์สนี้เนี่ยนอกจากเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักการและเทคนิคการสอนคำศัพท์แล้ว เรายังทราบถึงที่มาที่ไปนะครับความสำคัญของทักษะ ต่างๆที่ใช้คำศัพท์เป็นรากฐานสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟัง การพูด การอ่าน หรือการเขียนภาษาอังกฤษเองก็ตามนะครับนอกเหนือจากในคอร์สนี้ซึ่งจะพูดถึงเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย หลายๆคนได้สงสัยแล้วก็มีข้อ คำถามนะครับมาเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนังสือที่ได้ขออนุญาตนะครับเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับที่ที่ อาจจะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับที่ ศูนย์หนังสือจุฬานะครับเป็นเล่มใหม่ที่ที่เพิ่งเขียนเมื่อประมาณสัก เดือนที่แล้วที่วางขายไปนะครับเล่มนี้เราจะพูดถึงหัวข้อ English Vocabulary Knowledge นะครับเป็นทักษะ คำศัพท์ ภาษาอังกฤษนะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของ form meaning แล้วก็ use นะครับเรื่องของรูปแบบของคำเรื่องของความหมายแล้วก็เรื่องของการใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับเราก็จะเห็นว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยการสอนคำศัพท์หรือว่าการเรียนคำศัพท์เองก็ตามทีเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของความหมายแล้วเนี่ยเราควรที่จะทราบ แง่มุมอื่นๆองค์ประกอบอื่นๆด้วยที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การใช้คำหรือแม้กระทั่งข้อควรระวังต่างๆนะครับซึ่งในเล่มนี้แล้วก็การอบรมครั้งนี้เนี่ยเราจะหยิบยกประเด็นสำคัญจากเล่มนี้เนี่ยมามาพูดให้ฟังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การอบรมในครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นประโยชน์กับครูผู้สอนภาษาอังกฤษโดยตรงแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาตลอดจนผู้สนใจทั่วไปนะครับที่จะที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันนะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะ มามาถกเถียงประเด็นที่ที่เกี่ยวข้องสืบเนื่องนะครับว่าทำอย่างไรดีเราจะสามารถเรียนรู้แล้วก็สอนคำศัพท์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬาทุกสาขานะครับแล้วก็พบกันในคอร์สนะครับ